วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาดูเขาหว่านปลานะครับเนี่ย บ่อละ 1,200 บาทนะครับเนี่ย เซียนเซียน <laughs> ได้ปลานิลไปหนึ่งตัวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามครับ แดดร้อนนะครับเนี่ย เอาละครับ ดูเซียนเรา เซียนเราครับ <laughs> โอ้
บอกให้จอดเอาขึ้นให้เขาตา ปล่อยคืน ปล่อยให้คนอื่นเสียว
นะครับ บรรยากาศรอบบ่อนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนนะครับเนี่ย ถึง ถึง ถึง
มึงจะดึงไปไหนล่ะ ลาก มึงปล่อยให้มันนี่ก่อนจ้ะ
ฮะ กบใหญ่กันไหน ได้แล้ว
แม่ อันนี้กระเดือกมาคนเดียวเกือบตายเลยเจ้าของ เอ้ย ไปขึ้นหลังคารถได้
ปากแดงเนี่ย
ปากแดงแก
ปากแดงเนี่ย
ทำไมลากพูดได้นะไม่ใช่ ใช่ เขามาทำสองชั้น ถ้าเอา 18 เซนนี่มี มันไม่มี ไม่ค่อยมีไง ถ้าเอารุ่นบางใส่สองอัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นปากต่อไปนะครับนี่ <laughs> เฮ้ย อ้าว นี่ไม่ได้นี่หว่าน ฮะ ดูแล้วไม่มีเม็ดขึ้น อะไร
หมอมากถึง ติดหมอ แหตั้งติดกับหมอนี่ หมอไปช่อนติดหมดเลย แหได้ แหได้ นี่ เออ พาหนุ่มเม็ด
เอา ปลาหมอปลาอะไรลอยขึ้นผูก เอา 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 ฮันเด ฮันเด ไหนว่าไม่ได้ โอ้โหย ปลาเพี้ยน ตะเพียน นี่ครับผม ทางนี้ตายหมด
โอ้ เชิญ ไม่ไหนเชิญ
ตะเพียน ตะเพียน บรรยากาศนะครับเนี่ย แดดก็ร้อน นี่ หลุดตกน้ำเนี่ย เอา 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 เอาแล้ว ตะเพียนใหญ่หนึ่งตัว ปลานิลหนึ่งตัวแล้ว
จอด ฮะ
เอาแหเจ้าของก็หว่านไปเลยดิ
หว่านไปเลย แหเจ้าของ
ไหนเอาแหได้
โอ้
มีโลอะไรแทนกูหุ่นไหน
แหเจ้าของ
ใครว่า
เลิกกลัว
เอามาดูดปลาน้อย
มันละไป เราแหขึ้นแล้วเพราะว่า
เอาหุ่นน่ะ พุดแล้ว ฮึบ เข้าไป โอ้โหย
มันอันนี้ปั่นกว้างหลาย
โอ้ย ไอ้นั่นลำจักรยานเลย โอ้โห
เต็มซ่าเลย ไม่ไหว ไม่ไหว หาเชือก
เอา เดี๋ยวมาลุ้นอันนี้ต่อ ดิ้นไหม
มาถ่ายนกคุย ไปในวัด
อะไร
เงียบ
โอ้
ช่อนไม่เคยอยู่ที่ไหนอีก
แหแนวนั้นมันที่หว่านปลาบ้าน
พุด
แหพิษจัง แหอะไรเขาน่ะ ที่มีสายดึงอะ
เพราะหว่านทีหนึ่งมาพดนานนี่
เอ๊ะ เดี๋ยวพาไปลุ้น
ไม่ต้องมาลุ้นเลยป้า
ปากดำ ปากดำเหรอ อ้าว ไม่แน่เด้อ เกิดปลาตาบอดเนาะ
ไม่แตกอะ ลากขึ้นที่
ขึ้นได้เอาไม่ได้ ฮะ เกือบปลานิลตาบอดเหรอ เงียบกริบ ไม่ว่าลังนกเนาะเว้ย ใครก็เคยเนาะ
ความกระโดดไปทุก
นี่ ดูที่เขาได้ดีกว่า ปลานิล ปลานิล อะไร ปลาช่อนติดอ่ะเนี่ย
หัวโต
อ่ะ ช่อนหัวโต นี่วะ
ช่อน ช่อน ช่อนหัวโต
ปลานิลใส่งามอยู่ หลุดตกน้ำตุ้ม
จุ้ม ชิงหัวเราะใหญ่เลย
ใส่งามดี อ้วนดีว่ะ เหลือปลาช่อนหัวโตอีกหนึ่งตัว
หัวโตโตกิโล 8 บาท
เนี่ยวางนี่เลย
หยวน โอ้ย
นั่นน่ะ วางเลย
กูวางไม่ได้นะกู
เอา เอา ฮึด ฮึดเว้ย
ถ้าอีกสองโบกแตกกว่านี้
โอ้ เอา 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 เฮ้ย โอ้ย
มาเลยทีนี้
ไปวางใช้ก็ได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวเรามารุ่นปลานี้ต่อนะครับนี่ เห็นไหม โอ้ย อะไร ว่างเปล่า โอ้ จับเต่าเป็นตัวประกันเลย มันครับ อยู่ไม่ได้ครับเนี่ย กลับไปเอาแพมาเนี่ย ไม่ได้ปลากลับไปเอาแพแล้วนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเนี่ย ก็น่าจะ 4 โมงเย็นแล้วครับเนี่ย หมดยัง นี่ ไป ไปกลับบ้าน กลับบ้าน บรรยากาศครับ น้ำมันลึกครับ น้ำลึกไปหน่อย นี่คุ้มหรือวะเนี่ย
เอาแบนขึ้นนะ
ฮะ
เอาแบนขึ้น
คุ้มหรือวะนี่
คุ้มเปล่า
200 กว่าบาทนะ <coughs> บัตร 240 บาทนะครับเนี่ย เป็นค่อยได้ปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่ค่อยได้ ตัวจะเป็นใหญ่ตัวนี้ดิ
แต่ตัวที่ตัวแรกที่นั่นมาดิ นี่แหละ 240 บาท
ยาสูบนี่วัด
ฮะ
ยาสูบ ยาสมมติ
ไปครับผม เวลากลับบ้านแล้วครับ โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน ไปครับผม กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ขอตัวก่อนครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เจอกันครับ